สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลองเก้าหนองเสือปทุมธานีนะคะ แปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ราคาลดมานะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ว่างสองแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ตรงนี้คือถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตรนะคะเนี่ยค่ะจะว่างแปลงแปลงที่สองกับแปลงที่ห้านะคะ แปลงหลังแดงๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ว่างสองแปลงนะคะ อยู่ห่างจากวัดคลองเก้ามาแค่ สามร้อย เมตรนะคะ ไฟฟ้านะคะ ห่างไฟฟ้าน้ำประปาแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้เอาถ้ามาจากถนนรังสิตนครนายกก็ประมาณ สี่ กิโลค่ะ ห่างจาก อำเภอหนองเสือแค่ ห้า กิโลนะคะ วัดคลองเก้าก็โดยประมาณ ห้า กิโลนะคะ แปลงนี้สวยมากเลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คลองเก้าหนองเสือปทุมธานีเหมาะที่จะทำบ้านสวนมากค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้วัดคลองเก้าอยู่ข้างหน้าเองนะคะ ตรงนี้ใกล้แหล่งชุมชนใกล้ตลาดนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ถนนก็สาธารณะกว้างไปไม่ได้ท่านค่ะเปิ้ลค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ